สวัสดีครับผมไมค์แมกเนกนะครับและวันนี้ผมมีคาถาพารวยรวยรวยพร้อมไหมครับทุกคนฟังดีๆนะ ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันสิฉันสิ
ใครอยากจะมีรถใหม่
ฉันสิฉันสิ
ใครอยากจะมีเงินใช้
ฉันสิฉันสิ
ใครอยากจะสบายเราได้เงิน
ฉันสิฉันสิ
ใครอยากจะเป็นผู้ต้องหา
ฉันสิฉันสิ
โอ๊ยไม่ใช่ไม่มีใครอยากเป็นผู้ต้องหาคิดดีๆก่อนตอบสิเฮ้ย
ไม่มีหรอกครับใครอยากเป็นผู้ต้องหาแต่บางครั้งเราก็หลวมตัวโดยที่เราไม่รู้ตัวก็มี
เชื่อว่าทั้งในชีวิตประจำวันและบนโลกโซเชียล หลายคนคงได้ผ่านหูผ่านตากับการถูกชักชวนและการร่วมลงทุนอะไรง่ายๆ ที่ได้ผลตอบแทนสูง ทีเนี้ยเราจะมาสังเกตกันว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่นั้น เรียกว่าแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าค่ะ
เอาง่ายเลยวันนี้พี่มีหลักคิดมาให้ด้วยกันสี่ข้อข้อแรกจ้างลงทุนหรือทำงานอะไรก็แล้วแต่พวกนี้จะให้ผลการตอบแทนที่สูงและรวดเร็ว
คือเท่าที่ฟังดูนะคะพี่ออฟ มันก็ดูน่าจะเป็นไปได้นะคะ อย่างเช่นธุรกิจน้ำมันหรือว่าบิตคอยน์
อืม
คือฟังดูแล้วดูน่าเชื่อถืออะค่ะ
เอางี้ลูกตาลเขาจะอ้างอะไรก็แล้วแต่ สมัยก่อนแชร์แม่ชะม้อยก็อ้างว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำมันมีคนโดนหลอกไปตั้งแยะมากมายต่อมาเขาก็เปลี่ยนเรื่อง ไปอ้างขายถุงมือยางบ้างทำทัวร์บ้างขายกาแฟบ้างตรงเนี้ย ไม่ได้มีการทำอย่างที่กล่าวอ้างเลย เราควรจะเช็คให้ดีก่อนจะลงทุนนะครับ
ลูกตาลก็เห็นใครต่อใครเขาก็ทำกันนี่คะ
ไอ้พวกเนี้ยเขาต้องสร้างความน่าเชื่อถืออยู่แล้วตาล พวกเนี้ยเขาก็จะไปจ้างดารา คนดัง เน็ตไอดอลหรือแม้กระทั่งด็อกเตอร์เก๊ๆก็มีมาพูดชักชวนแนะนำให้เราคล้อยตามก็จัดสัมมนาในโรงแรมหรูๆก็มีบางครั้งคนเหล่านี้ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนี่ยคือแชร์ลูกโซ่
พี่ออฟคะ แต่ลูกตาลก็เห็นเพื่อนบางคนที่เขาทำอยู่เนี่ย ตอนนี้เขาก็ยังได้เงินอยู่นะคะ
ก็เขาเอาเงินจากสมาชิกใหม่ไปหมุนให้กับสมาชิกเก่า ตราบใดที่มีสมาชิกใหม่สมาชิกเก่าก็ยังคงได้เงินอยู่ และเมื่อเขาได้เงินมากพอเขาก็จะเทแล้วไง
อ้าว อย่างนี้ฟังดูแล้วมันก็คล้ายๆกับการขายตรงนะคะพี่
มันก็หาสมาชิกเหมือนกันแต่การขายตรงเนี่ยเขาหาสมาชิกมาเพื่อจะช่วยในการขายสินค้าและเอาผลกำไรที่ได้มาแบ่งกันแต่แชร์ลูกโซ่เนี่ยหาสมาชิกอย่างเดียวไม่มีการทำธุรกิจไอ้ตรงเนี้ยเราต้องดูให้ดี
แล้วพวกที่มาชักชวนให้ทำงานง่ายๆ เราได้เงินเยอะๆนี่แหละคะ
พวกนี้ก็เหมือนกันเขาเอางานมาอ้างเพื่อให้เราเนี่ย รู้สึกว่าเราทำงานแล้วเราได้เงินแต่จริงๆแล้วผลตอบแทนสูงๆที่เราได้เนี่ยมันก็มาจากค่าสมาชิกวนกันมาเหมือนเดิม
อ๋อ วันนี้ลูกตาลสรุปได้แล้วว่า
ใครให้กำไรสูงเวอร์
แชร์ลูกโซ่แชร์ลูกโซ่
ใครบอกจะได้เงินง่าย
แชร์ลูกโซ่แชร์ลูกโซ่
ใครจะโกงตอนท้าย
แชร์ลูกโซ่แชร์ลูกโซ่
ใครเน้นขายเน้นสมาชิก
แชร์ลูกโซ่แชร์ลูกโซ่
เมื่อคุณรู้ตัวว่าโดนโกงคุณจะไปที่ไหน
พี ซี ที พี ซี ที
คุณจะไปที่ไหน
เฮ้ย พอแล้ว
จะเริ่มไป พี ซี ที นะครับ